งานสุดท้ายส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ กับการเลือกเป็นช่างภาพให้กับตัวตลกทีม PEPSI SHOW ที่จังหวัดนครราชสีมา ทำไมถึงเลือกงานนี้ไปดูกันครับ
ถ้าเขาไม่ซื้อไปฝากหรือไม่ได้ ก็คือได้เลยนะครับสวยงามมากเลย
สำหรับการถ่ายงานครั้งนี้นะครับ ก็เป็นการถ่ายงานกับทีมงาน PEPSI SHOW หรือคุณเป๊ปซี่เนี่ยเป็นนักแสดงสายเฮฮาที่หน้าตาดีเหมือนผมไง งานในทุกวันก็ไม่มีแบบแผนเลยเป็นเรื่องที่สนุกสบาย และส่งท้ายปีแบบนี้ก็ต้องเลือกทำงานที่มีความสุขนั่นแหละสำหรับงานนี้ที่ผมไปนะครับเป็นช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็เก็บภาพบรรยากาศย้อนหลังมาให้ดู ซึ่งเป็นงานที่ทีมงาน PEPSI SHOW เนี่ยมาสร้างสีสันในสวนสนุกเคลื่อนที่ที่ใหญ่ที่สุดของ Siam Carnival Fun Fair ที่เขานำเครื่องเล่นกว่า ยี่สิบ ชนิดพร้อมแสงสีตระการตา เขาก็จะประดับประดาไฟได้สวยงาม มาตั้งเปิดบริการอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วต้องทำอะไรบ้าง คือนักแสดงเนี่ยเวลาเขาแสดงเขาไม่สามารถถ่ายตัวเองได้ จะมีภาพไปโพสต์ไปขายงานก็ต้องจ้างช่างภาพ แล้วช่างภาพที่มาถ่ายงานก็ต้องเข้าใจโชว์และต้องปรับตัวให้อยู่ร่วมกันได้ เพราะไม่ใช่แค่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเท่านั้น ต้องยอมสละเวลาของตัวเอง และต้องอดทนกับการใช้ชีวิตร่วมกันในทุกๆวันไปกับการ กิน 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 แล้วก็เที่ยว แต่เวลาจะกินเนี่ยเขาไม่ได้บังคับเรานะ เขาจะถามเราก่อนว่าเราอยากกินร้านไหนกินอะไร แต่ก่อนจะตัดสินใจร้านนั้นจะต้องให้บอสใหญ่สามารถร่วมเดินทางเข้าไปได้ด้วย นี่แหละครับ ไม่ผิดตัวหมาที่ชื่อพอใจ คือทั้งสองคนนี้เขามีหน้าที่ทำงานให้หมา
ใจมันไปนี่ป่ะ
ใช่ครับ ฟังไม่ผิดเขาทำงานให้หมา จะกินหมาต้องเข้าได้ ซึ่งเดี๋ยวนี้จริงๆแล้วก็ไม่ลำบากนะครับ เพราะหลายสถานที่เขาก็ต้อนรับอย่างเต็มที่ อย่างทริปนี้เราไปที่คาเฟ่แล้วก็กินขนมและกาแฟ ก็พอใจก็สามารถนั่งน้ำลายเยิ้มอยู่ข้างๆ แนบชิดติดตัวไปได้ ไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องเข้าได้ แล้วก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ยเด็ดด้วย กินของคาวเสร็จก็ต้องกินของหวาน อย่างคาเฟ่ที่เราชอบก็จะเป็นที่นี่เลย Tea Season ที่เขาสามารถเอาน้องหมาเข้าร้านกาแฟนั่งตัวติดกันในห้องแอร์ได้เลย ก็อย่างที่เห็นแหละครับ ทั้งกินทั้งเที่ยวเขา support หมดรวมถึงที่พักด้วยนะ รอบนี้พักกันยาวๆกว่าสิบคืนก็ต้องเป็นที่พักที่หมาเข้าได้ อย่างครั้งนี้เราเลือกพักที่นี่ครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศนี่คือแบบต้นไม้เยอะมาก แล้วอยู่ติดในตัวเมืองเลย ท่ามกลางธรรมชาติและห้องพักที่แสนสบายเงียบสงบและเป็นส่วนตัวมากๆ ไหนจะเที่ยว ไหนจะนอนสบาย ไหนจะกินอย่างมีความสุข เพื่อให้มีเรี่ยวแรงในการมอบความสนุก แล้วก็ทำงานได้อย่างเต็มที่ การถ่ายงานแสดงเนี่ยค่อนข้างง่าย เพราะเป็นงานฟรีสไตล์ แต่ก็ต้องคอยดูนะ เพราะอย่างเป๊ปซี่เนี่ยเขาชอบวิ่งไปนู่นไปนี่ เอานู่นเอานี่มาใส่ และไหนจะทีมงานที่เป็นตัวตลก แต่ละวันเขาก็จะไม่เหมือนกัน พอเรานั่งเบื่อๆเขากลัวเราเบื่อเขาก็ให้ไปใส่มาสคอต ใช่ ฟังไม่ผิด ให้ไปเป็นมาสคอต
ครับ
สภาพคืออยู่ในมัสคอต เวลามีคนมาขอถ่ายรูป ยิ้ม
อยู่ในมัสคอตจะยิ้มทำไมอ่ะ
จากช่างภาพก็ไปลองแสดงดู จากที่อยู่ในตัวมัสคอตนู่นฮะ ขึ้นไปเป็นตัวตลกขายาว ตกลงจ้างช่างภาพหรือว่าเป็นนักแสดงกันแน่ ก็นั่นแหละครับ ชีวิตช่างภาพเป็นได้ทุกอย่าง สุดท้ายก็ต้องกราบแทบเท้าลูกค้าที่แสนน่ารักคนนี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปอาจจะเป็นเรื่องการแสดงค่อนข้างเยอะ เพราะถ้าเขาได้มาดูคลิปนี้เขาคงประทับใจแน่นอน และก็คงจ้างเราต่ออีกยาวนาน